จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ะ มาจ้ะมากินข้าวนำกัน กินข้าวกินข้าวก่อนจะไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นกะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนาะค่ะทั้งรวมทำยูทูบบ่ยูทูบก็คือกันค่ะ มากินข้าวนำกันก่อนจะไปทำงานจ้ะเบิ่งดูพี่ ย่างไก่ อบเอฟเอฟมาเลยจ้ะเห็นบ่ อบเอฟเอฟเลย มาเด้อจ้ะเด้อโพดพูปุนะปุนะเบิ่ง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  อบไก่จ้ะอบไก่ย่างอายทวนทวนอยู่ แซ่บหอมมาเด้อ มาเด้อจ้ะมาเด้อ นี่แหละโบลายยายห้างค่ะเฝ้ากินเฝ้าไปทำงานเนาะเพื่อนๆจ้ะ ตำบักแตงก็อยู่นี่จ้ะ ตำบักแตงก็อยู่นี่มาเด้อมาเด้อ เฝ้ากินค่ะบ่มีเวลา นะคะเฝ้าเฮ็ดทำ คลิปให้เพื่อนๆเบิ่ง เที่ยงเหงา กินแล้วก็แล่นจันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามารับชมด้วยค่ะเด้อ เขามาแล้วก็เม้นใต้คลิปไว้นะคะ ตับ บิด ห่อนๆเลยจ้ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเด้อมาของกัน ครับ เปรี้ยวดีดี แซ่บจ้ะ หอมโอ้ย ยายศิริพรเคยเฮ็ดไปให้เบิ่งแล้วจ้ะว่า ใส่อีหยังแน่เนาะค่ะเนาะสูตรใส่ เครื่องปรุงอบไก่เนาะค่ะเนาะเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วไปไล่เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เลยบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอก กินให้เบิ่งซื่อๆ แบบ ไก่ย่างชัยภูมิ บ่ได้ย่างเตาถ่านดอกเตาอบจ้ะ แซ่บ เปรี้ยวดีดี ฝากช่องน้อยๆนี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเอ้ยเป็นกำลังใจให้เนี่ย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ผู้เดียว ทั้งเฝ้าทั้งไปงานทั้งเฮ็ด YouTube เมื่อย ทั้งเพื่อนก็ให้ ทอด พยายามเบิ่งคลิปให้กันยาวๆเลยเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออย่างนั้นก็3 ถึง 5 นาทีเนี่ยเด้อค่ะเด้อเบิ่งให้จบเนี่ยนั่นก็2คลิป3คลิปให้เด้อค่ะเด้อ คลิป4 นาที5 นาทีก็เบิ่งโลดจ้ะเสียเวลานิดนึง แล้วก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะ บอก แซ่บ มึงฝากใจดีดีเพื่อนๆจ้ะ อายทวนๆอยู่ ป่ะอายทวนๆอยู่เห็นบ่ หอมบ่ หอมไปทั่วโลกบ่จ้ะ <laughs> อายทวนๆอยู่โอ้ยฮ้อน อู้ อู้ ฮ้อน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  พูดล่ะอู้อายทวนๆจ้ะ โถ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 อีโถอีถังกะละมังแตก <laughs> พูดล่ะ เนื้อล้วนๆเลยจ้ะ ฮ้อน โป้ทำไว้ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไอ้สิบ่ได้หาผักมากินมื้อนี้ กินทำนี่ก็พอเพราะว่าสิฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ อยากบ่ แล้วจับ เพื่อนๆจ้ะ ยายสีก็กินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อยายสีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กัน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ซ้ำนี่แหละ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้า ยายสีก็ตามเดิมนะคะรักน้อยๆขอให้นานๆเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็ สู้ๆไปนำกันนะคะเบิ่งคลิปให้กันก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะอย่าทิ้งอย่าปะกันแล้วก็ เลิฟๆเด้อค่ะเด้อยายสีเลิฟทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย